เอากันเด้อ
โอเค สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องอะไรกันเรบ้าน
น้องอา
กับช่องต้นปีนะครับผมวันนี้นะครับ เราจะมาทำการเล่นเกมอะไรกันน้อง Bigfoot นะครับ ซึ่งผมไม่ได้เล่นเกมนี้ ซึ่งผมหาเกมมารีวิวก็เลย หาเกมเล่นกับเพื่อนมารีวิวได้พอดีครับคือเกม Bigfoot นะครับ เดี๋ยวผมฉี่ โอเคแล้วอยู่ โอเค เอาให้พี่ด้วย เอ้ย เฮ้ย โอเคได้เดี๋ยว เดี๋ยวผมทุกคนตอนนี้นะครับ เดี๋ยวผมฉีกแป๊บ ไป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 เดี๋ยวเพื่อนรอครับ มีเสียงอะไรพวกกัน ปัดเข้าบ้านปัดเข้าบ้าน อ๋อตกใจหมดนึกว่าเสียงอะไรปะโท น่ากลัวมากเลย โอเค มันไม่ใช่กวางนี่มันคือกวางกระทิงแดงนี่เหรอวะ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยอ๋อนะ
หนีไปแล้ว
ตัวน่าหิมากเลย
หนีไปแล้วกลัวแล้วว่ะ ไอ้เอ้ย
อ้าวน้องเป็นไร
กระทิงแดงเข้ามาในบ้าน
กระทิงบ้านเองนี่ บีใส่กระสุนก่อน เออนี่ไงแตกเป็นไงล่ะบอกแล้ว นะครับผมตอนนี้นะครับแตกแล้ว
ไหน
เออนี่ไงเออมัน
ไม่ได้ปืนยาว
ก็ได้แล้วนี่ถามทำไมอ่ะ ไอ้บ้านยิงมัน
อ๋อแป๊บนึงมันมีโฆษณาขั้น
อ๋อเหรอ โอ้โหชิบหายมากเลยครับผมตอนนี้โฆษณาขั้นหนักมากนะครับ โฆษณาระบาด
นี่เราไปเอาอาวุธก่อนเด้อ
รีบไปเลือกเลยรีบไปเลือกเลยเนี่ยฮะ ทำไมตอนนี้ฉันรู้สึกเหมือนฉันแบบ ต้องรีบเข้าเกมก่อนเวลาด้วยนะครับตอนนี้โอเคไปกด Bigfoot ชัน โอเคแล้วว่าปัญหาไปไหนของเรา
พี่เราไปเอากับดักเฉย
ไปเอากับดักเหรอเฮ้ยมีกล่องปฐมพยาบาลด้วยโอเคเราไม่ต้องใช้ แต่ก่อนที่เราจะต้องใช้นั่นคือกับดักเอากับดักไว้ก่อน ตอนนี้ครับเดี๋ยวเรากลับเข้าเต็นท์กันดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวอีกไม่นานมันก็จะใกล้เข้าเริ่มมืดแล้วนะครับ
พี่หนูมีไฟฉายด้วย
ครับผมรู้แล้วครับ <laughs> ไม่ต้องพูดมากหลายนะครับโอเคตอนนี้เอาฟูเต็มฟูนะครับ เราจะเอากล้องไว้ด้วยนะครับแต่ว่าเรายังเพิ่งใช้กล้องเวลานี้ครับอันนี้คือรันนะครับคือเราสามารถวิ่งหนีสัตว์ได้แล้วนะครับโอเค เกมเริ่มมีพัฒนาอัปเดตขึ้น
พี่เอาไฟฉายก่อนไหมล่ะ
เอาปันอยู่ไหนเนี่ย
นี่ไง
ไหนอะ
อยู่นี่ไง
โอ้ยหาตั้งนานโถหาไป หายไปไหนมา กระสุนปืนบ้านเราหมดแล้วอะเอ้ยยังเหลือกระสุนข้างในเดี๋ยวพี่ไปเอา
หนูถือมาดิหนูถือกระสุนไปหมดแล้ว
นี่ไงเจอแล้วกระสุน ใส่ไปเต็มแม็กเลยเอาไปใส่มันเอา
พี่ปีกระเป๋าตกแล้ว
เออนี่ไงใส่เข้าไปเออนี่ไงใส่เข้าไป
พี่เดี๋ยวหนูติดกล้องไว้ที่บ้านก่อนนะ
เต็มฟูแม็กเลยครับ
ติดกล้องไว้เลย
เฮ้ยเดี๋ยวขาดอะไรนะ ปืนพกอะ
หยิบกล้องมาก่อน
ปืนพกฉันอะ
หนูก็ไม่รู้นะพี่ อ้าวนึกว่าบิ๊กฟุตนั่นนี่
อ๋อนี่ไงมันคือกวางกวาง
ตายซะไอ้เก๋
ดูที่กวางมีเนื้อไหม
ไม่หนูไม่ได้ดูก่อนว่าหนูมีเนื้อไหมมีอยู่นะ
กล้องฝั่งนั้นก็ไม่มีอะไรนั่นเดี๋ยวไปดูกล้องภาคสองกล้องภาคสองก็ไม่มีอะไร พี่ว่าเดี๋ยวเรา เฮ้ยนี่เจอปืนพกแล้ว
พี่แป๊บนึงหนูเข้าโฆษณาขั้นรีบเข้านะเดี๋ยวบิ๊กฟุตมาถึง
โอเค
พี่ปีตอนนี้แหละเราไปหาบิ๊กฟุตกัน
เออนี่ไงที่การยิง
อ้าวนี่แสงสว่างจังเลยอ่ะ
ก็ทำให้มันมีแสงสว่างอะดิถ้าไม่มีแสงสว่างเราก็ไปไม่ได้ เก็บกระสุนพกไปด้วยดีกว่าฟูสองดอกเลย
พี่ชายอยู่ไหน
เฮ้ยเดี๋ยว
อ่ะ
อยู่นี่อันนี้คืออะไรวะอ๋อนี่เป็นเนื้อไว้ล่อสัตว์ก่อนเดี๋ยว โฆษณาค่าเลย โฆษณาค่าของพี่ไหมน้อง
ไม่
ผมโฆษณาขั้นครับทุกคน
พี่ปีเอาไฟฉายยัง
ยังพี่ได้เอาแต่เนื้อมาครับ
พี่ปีไปหยิบแล้วเอาไฟฉายนี่
ไฟฉายเหรอ โอเคเดี๋ยวไปเอาไฟฉายมาให้ไฟฉายอยู่ตรงไหนนะพี่จำไม่ได้
ตรงนี้ไงที่หนูยืนอยู่
ไหน
นี่ตรงนี้
อ๋อ เอาไฟฉายไปทำไม เดี๋ยวดูที่ไฟฉายใช้ได้ปะ
เดี๋ยวมันมืดเอาไง
อ๋อพี่ไฟฉายแล้วพี่จะกดเอาไฟฉายมาจากไหน
ได้ไฟฉายยัง
อ๋อได้อันนี้ได้ไฟฉายแล้วเดี๋ยวพี่ขอเก็บอาวุธแป๊บนึงนะขอเก็บอาวุธแป๊บนึงโอเค
โอ้ยโอ้ยโอ้ย พี่ปีไปตามหาบิ๊กฟุตกัน
เก็บอาวุธก่อนโอเคแล้วก็เปิดไฟ เดี๋ยวเราต้องรีบหาไปนี่ปันพี่ว่าเราอยู่แถวนี้กันดีกว่าเดี๋ยวเราหลงป่า
ไม่ร้องเหรอ รอให้เช้าก่อนดีไหม
เออพี่ว่าเราให้เช้ากันก่อนดีกว่าว่าตอนนี้ฉันรู้สึก โอเค รู้สึกแปลกๆมาก
พี่ปีเข้ามาในบ้านก่อนไหมหนูตั้ง
ลันดิครับกูจะอยู่ทำไมอะครับลันไปเลย
พี่ปีเราอยู่หนูตั้งกล้องไว้แล้ว
โอเคตั้งเอาไว้ก่อนถ้ามีตัวอะไรเข้ามาเดี๋ยวพี่จะจัดการให้เอา ไอ้เนี่ยนะวางกับดักไว้ก่อนเดี๋ยว
หนูก็มีกับดักเหมือนกัน พี่ปีระวังเหยียบ
เอากับดักวางไว้หน้าบ้าน
พี่ปีระวังเหยียบเอานะ
อีกหนึ่งดอกเดี๋ยวพี่จะวางไว้อีกหนึ่งดอกโอเค
หนูมีตั้งเยอะเลยนะพี่
เอาเนื้อวางไว้ฝั่งนี้ดีกว่าจะใช้ได้
วางไว้ตรงนี้แหละ
แล้วก็วางขากล้องไว้ด้วยเอาขากล้องวางไว้ตรง เดี๋ยวเอาขากล้อง
ไว้ตรงใกล้ๆล่ะไปไว้ตรงใกล้ใกล้ๆกับดักแหละพี่
ตรงนี้โอเค ว้า
อะไรพี่พูดเหรอ
พี่พูดไอ้กระต่ายหน้าบักเมื่อกี้พี่ตกใจหมด
มันเหมือนบิ๊กฟุตเหรอ
เดี๋ยวพี่ดูกล้องก่อนนะว่ามีกล้องแถวไหนบ้าง เดี๋ยวดูกล้องสามกล้องสามก็ไม่มีอะไรนะปัน เหมือนกล้องสามไม่มีอะไรเลยแต่ว่า
วางเนื้อไว้ตรงนี้ดีกว่า วางเนื้อไว้ใกล้ๆไว้ใกล้ๆกับดัก
ฉีดได้
ผมกำลังเนี่ย
โอเค โอ้ยตอนนี้ยังมีกระสุนอยู่อีกสองดอกพอดีเลย แล้วก็เหลือกระสุนอยู่อีกหนึ่งดอกเดียว
หนูไม่กระสุน
โอเคตอนนี้นะครับเดี๋ยว
พี่หนูไม่กระสุนเยอะเด้อ
กระสุนเยอะมากเลยเหรอเอาไอ้พี่อันหนึ่งเลยปะ
ได้
เดี๋ยว นี่คืออะไร เราสามารถทิ้งปืนได้ปะ ทิ้งไงวะ
ไม่รู้มันทิ้ง
เดี๋ยวพี่ขอถามมันก่อน
ไม่ได
เดี๋ยวพี่พิมพ์หาน้องนะว่าปันปัน
้ พี่บี พี่ไปกดตรงกล้องวงจรปิดดูดิ
พี่พิมพ์ไปเลยปันปัน
พี่ไปกดไปดูที่กล้องวงจรปิดก่อนพี่เป้
ก็เอากล้องสามปะกล้องสามก่อน
พี่เป้ พี่เป้ได้เห็นหนูไหม
ฮะ
ไม่หนูอยู่ใกล้ๆบ้างพี่เป้พี่เป้ไปดูตั้งหนู พี่เป้หนูอยู่ตรงนี้
เห็นแล้ว
นี่
โอเคปันเพื่อนเรารีบออกเดินทางกันดีกว่าเพื่อนรีบออกเดินทางก่อนที่มันจะมืดไปมากกว่านี้
พี่ระวัง พี่หนูจะออกยังไงหนูจะเหยียบกระดักตัวเอง
ด้านบนน่าจะมีของให้เราดูเนี่ย คิดว่าฝั่งนี้มันต้องมีของอะไรบางอย่างแน่เลย
กระดักปลาไม่ไป
มันเหมือนมีตัวอะไรบางอย่างเข้ามาใกล้ๆเราแล้วถ้าเราไปฝั่งนั้นไม่เป็นทิศเหนือ
เฮ้ยช่วยหนูด้วยหนูถูกหนีบ
อะไรหนีบ ไหนอะไรหนีบ
เจ็บก็เจ็บ
เอานี่ไง
พี่นะ
โอ้พี่ถูกหนีบเหมือนกัน
พี่แล้วหนูจะดูกล้องวงจรปิดก่อนเด้อ
พี่จะไปติดกล้องวงจรปิดนะป้าปันอยู่บ้านนะ
หนูจะพี่บีหนูดูว่ากล้องวงจรหนูอยากไป
แล้วพี่จะไปติดกล้องวงจรปิดเนี่ยให้มันอยู่ตรงบ้านนั่นแหละ
ไม่หนูไม่อยากอยู่คนเดียว
เฮ้ยพี่ติดไว้ตรงนี้ดีกว่าพี่คิดออก หรือไว้ตรงด้านบนนี้ได้ปะ
ไม่ได้
พี่ติดไปได้
ติดไว้ตรงต้นไม้ดีกว่าไหม
พี่ว่าติดไว้ตรงป่าใหญ่ตรงนี้น่าจะพอใช้ได้เดี๋ยวพี่หันหน้าไปก่อน หน้ามันตัดมาทางนี้ ตัดไป ตัดไป โอเค
พี่เห็นหนูไหม
เห็นอยู่เดี๋ยวตัดไปฟัง
หนูดูกล้องวงจรปิดอยู่ พี่กลับไปดูที่บ้านเราดีกว่า
โอเค ตอนนี้พี่ติดไว้รอบบ้านแล้วนะ
อ้าวเนื้อสัตว์หายไปไหนหมด
อยู่กับพี่ไงเนื้อสัตว์อยู่กับพี่
กับดักอยู่กับหนู
โอเคน่าจะพอใช้ได้ โฆษณามึงก็ขั้นบ่อยเนาะ นะครับ โฆษณามึงก็ขั้นบ่อยนะครับตอนนี้น้องปันกำลัง
พี่ปีเอากับดักขึ้นมา
กับดักที่ไหนครับ
พี่ปีปะไปเดินทางต่อกันเถอะ
โอเคพี่ว่าเราไปเดินทางต่อกันเถอะ ตอนนี้นะคะ เรากำลังจะเดินทางไป <laughs> ไหนกันนะครับ
เดี๋ยว
น้องรัก
มีหาบิ๊กฟุตกัน
เออปืนลั่นปืนลั่นขอโทษ
มันไม่ยิงไม่ตายดอก
ไอ้ปัน หมีไอ้ปันหมี
ไม่มี
นั่นไง เอาปันลงมาไปไกลๆนั่นไง โอ้ยเหี้ย โอ้ ไหนมีอะไรบ้างน้องพี่ขอโทษ
มีเนื้อ มีเนื้อ แง่คนอุ่น
ดีใจด้วยนะอีอ้วนเอ้ยเนื้อมันก็เยอะเหมือนกันนะเว้ย
ฮะ ใช่มันก็อ้วนมากอ้าว
เอา นี่
ไอ้ซะอีดอกได้กับสามีภรรยากันใช่ไหมพี่ ใช่ไหมพี่
ไปพี่ว่าเรากลับบ้านกันเถอะมันเริ่มอันตรายแล้วนะมันดึกแล้ววันพี่กลับก่อนนะ
พี่ กลับด้วย
เอากลับเข้าบ้านเราดีกว่ามัน
กลับบ้านหนูดูกล้องจอ
พี่ติดจริงว่าพี่ติดกล้องไว้5กล้องนะกล้องฝั่งนี้ก็ไม่มีอะไรแต่ว่า
หนูจะไป ดูกล้องแล้วกัน
ฝั่งนี้ก็ไม่มีอะไรนะปันพี่เหมือนว่าพี่หามันไม่มีอะไร
พี่ห นูดูกล้องอยู่นะพี่
ฝั่งนี้ก็ไม่มีอะไรฝั่งนี้ก็ไม่มีอะไรฝ
พี่หนูดูกล้องที่5อั่ยู่
งตรงบ้านอยู่กล้องที่5ก็ไม่มีอะไรนะที่พี่ไปติดตั้งมานะทุกคน และไอ้นี่มันก็ทำงานต่อนะครับ โอ้ยเอาปืนมาจ่อหน้ากูด้วย
พี่ปีหนูดูกล้องอยู่
เออดูกล้องนะ ดูให้มีความสุขนะ
ถ้าหนูดูให้มันว่ามันจะมีบิ๊กฟุตไหม
เออพี่ก็อยากจะดูเหมือนกันว่ามันมีบิ๊กฟุตป่ะ
แต่หนูหลอนมากเลยพี่
เอ็งหรออะไร
หลอนตรงในป่าน่ะ
พี่ก็รอเหมือนกันนะพี่ว่าฝั่งตรงข้ามมันต้องมีอะไรแน่ๆ เพราะว่าฝั่งตรงนี้เนี่ยพี่ก็ออกมาหลายรอบแล้วนะพี่ แล้วเอ็งจะยิงปืนหา อะไร
เราก็หนูมันมองไม่เห็นนะมันหลอน
น้องก็เล่นกับเพื่อนนะครับเพื่อนของผมก็คือน้องปันปันนั่นเอง
เนี่ยมันหลอน
ซึ่งพวกเรานะครับคือช่วงนี้คือช่วงอะไรปันคู่หูตัวแสบเล่น เกมกันเป็นคู่นะครับอันนี้เราก็ไปหาเกมมาเล่นกันเป็นคู่เรียบร้อยนะ
พี่เป้ เดี๋ยวหนูไปดูอันที่5ก่อนนะ
โอเคเดี๋ยวพี่ถือเดี๋ยวพี่เปิดไฟฉาย
พี่หนู
ไปนอนเดินก่อน
พี่ปีดูก่อนว่ามันมีบิ๊กฟุตหรือเปล่า
พี่จะติดกล้องไว้ก่อนแต่ว่ากล้องไม่มีแล้วค่ะกล้องหมดแล้ว ปันมีกล้องไหม
หนูไม่มีเหมือนกัน
โอเคอะปันไม่มีกล้องงั้นพี่กลับเข้าบ้าน
พี่ปีดูกล้องพี่หน่อย
พี่มีแต่เนื้อ นะ
หนูก็มีแต่เนื้อ
เดี๋ยวพี่ดูกล้องเดี๋ยวพี่ดูกล้องให้โอเคในที่สุดบ้านเราก็มีกับดัก เดี๋ยวพี่ติดกับดักไว้ตรงนี้ดีกว่าพี่คิดว่าติดกับดักไว้ตรง
ตรงเนื้อ
ฝั่ง ตรงเนี้ย
ระวัง
ตรงเนี้ย
กับดักไว้ตรงกับดักดีกว่า
โอเคไว้ระวางไว้ตรงนี้โอ้ย
ลืมกัน
ปืนลั่นอีกแล้วปืนลั่นอย่างนี้ทุกอย่างเลยใช่ไหมเนี่ยเอาแล้วเก็บทำไม
ขอโทษ เก็บวางไว้ตรงไหนดี
โอเคเรียบร้อยจ้า
วางไปตรงนี้ให้
โอเคไป เฮ้ยเข้ามานะเว้ยอย่าเข้ามานะถ้าเข้ามามึงโดนเหยียบกับดักตายห่านะเว้ย
พี่ปีหนูมาดูอยู่ดูพี่ปีไปดูกล้องวงจรปิดดูดิ
จำได้ไหมครั้งที่แล้วที่เราเคยเล่นเกมนี้ไปอ่ะมันเกิดอะไรขึ้นรู้ป่ะถามทุกคนหน่อย
เจอบิ๊กฟุตเจอบิ๊กฟุต
เออใช่เราเจอบิ๊กฟุตนะครับ อี ตกใจหมดเลย
โอ้ไปกวางโง่
ไปเฮ้ยอย่ามายุ่งเฮ้ยที่แห่งนี้ไม่มีกวาง พี่ว่าตอนนี้พี่ขอดูกล้องวงจรปิดตรง
พี่เข้าบ้านเถอะหนูหลอน
ไอ้ปันเจอกล้องที่5แล้วมันมีเหมือนตัวอะไรมันวิ่งอะไรอยู่อ่ะ
ไหน
เนี่ยมันวิ่งพุ่งเข้าไปในป่าปันลองดูกล้อง5ดูเมื่อกี้พี่เห็น อุ้ยปันพี่ร้อนมากเลยปันขอเข้าบ้านก่อนนะ เมื่อกี้พี่เหมือนมันพี่เห็นอะไรบางอย่างมันอยู่ที่กล้อง5นะ เนี่ยพี่เปิดกล้อง5ดูแล้วพี่ก็เฮ้ยปันนี่เห็นตัวอะไรเนี่ย เนี่ยพี่เปิดกล้อง5ดูแล้วพี่เหมือนเห็นเงาอะไรตรงเนี้ยเนี่ยไอ้สีขาวๆอ่ะปันเราเปิดดูดิ เห็นไหม เห็นเปล่า เปิดกล้อง5นะปันเปิดกล้อง5
เปิดอยู่ อ้าว
โอ้โหน้องครับผมเปิดกล้อง5ไม่ได้ครับ
พี่ไปกดเข้าด้วยตรงไหนอะพี่
โอเคมาเดี๋ยวสอนวิธีการเปิดเข้า โอ้โหคุณออกเลยครับคุณยาครับผมตอนนี้ ออกไปแล้วนะครับคุณ ER นะครับตอนนี้ ไปเลยครับผมกดคำว่า ER นะครับโอเคกดเข้าไป
ตอนในเกมนี้
เข้าช่องกับคุณ ER นะครับตอนนี้เดี๋ยวผมทำการ ออกแมปนะฮะแต่ออกไม่เป็นฮะตอนนี้ เหตุการณ์กำลังเริ่มแย่ขึ้นมาเรื่อยๆครับผม คลิปนี้ครับพวกเราขอตัวกันแค่นี้ก่อนละกัน ถ้าใครอยากฟังชมคลิปผมเหมือนเดิมนะครับก็ลืมกดไลค์ด้วยนะวันนี้บ๊ายบายครับผมไว้เจอกันครับ